ตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการแล้วก็ผู้บังคับการนะครับ ขอให้ทบทวนนะครับยังไม่สายที่จะเปลี่ยนชื่อบุคคลคนนี้นะครับออกจากหน่วยงานยาเสพติดเพราะไม่นั้น ประเทศชาติชิบหายแน่นอนนะครับบุคคลคนนี้ซึ่งเราเฝ้าติดตามมาเกือบสองปีเต็มนะครับกลับมาคุมหน่วยงานยาเสพติดนะครับ ที่สำคัญอีกเรื่องนึงนะครับผมฝากเรียนท่านพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา วันนี้เราได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องตำรวจนะครับ นะระดับผู้กำกับ จำนวนมากนะครับ เนื่องจากว่ามีการเลี้ยงส่งท่าน นะครับมีการเลี้ยงส่งท่านในฐานะที่ท่านจะเกษียณอายุราชการในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะครับ ปรากฏว่ามีกองบัญชาการกองหนึ่งผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันว่ากองบัญชาการไหนนะครับ นะครับท่านไปเช็คเอาดูแล้วกันนะ มีการเก็บเงินนะครับมีการเก็บเงินผู้กำกับแต่ละโรงพักนะครับแล้วก็เก็บเงินผู้บังคับการจังหวัดนะครับในแต่ละจังหวัด นะครับ นำเงิน มาเลี้ยงท่านในการเลี้ยงส่งท่านนะครับ ซึ่ง เราได้รับการร้องเรียนจาก ผู้กำกับหลายๆแห่งว่า ปัจจุบันนี้ ไม่มีเงิน นะ ไม่มีเงินให้ นะครับกองบัญชาการเพราะว่าเนื่องจากว่าสถานการณ์ในขณะนี้เนี่ยประชาชนก็ย่ำแย่เรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า แล้ววันนี้เนี่ย ตำรวจ ไม่สามารถไปรีดไถประชาชนได้ นะครับ บ่อนการพนันในขณะนี้นะครับถูกปิดนะครับจำนวนมากนะครับไม่มีรายได้นะครับให้กับโรงพัก ทำให้โรงพักเนี่ยไม่มีรายได้นะครับจากธุรกิจเนื่องจากสถานบันเทิงต่างๆเหล่านี้นะครับจึงไม่มีเงินที่จะส่งหัว นะครับ และสุดท้ายเนี่ยนะครับมีการถูกบังคับให้นำเงินไปสมทบเพื่อจะมาเลี้ยงส่ง นะครับผบตรก็คือพลตำรวจเอกชทิพย์ชัยจินดานะครับซึ่ง ผมฝากนิดนึงว่า จะเลี้ยงส่งนายเนี่ย นะครับแล้วเอาหน้านายเนี่ย นะครับระดับกองบัญชาการ ก็ควรจะฟักเงินเองไม่ใช่ไปเอาเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ ซึ่ง พี่น้องประชาชนครับ วันนี้ตำรวจนะครับต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนแต่วันนี้ตำรวจระดับผู้กำกับ นะครับ หลายๆแห่ง ถูกรีดไถเงินนะครับ จำนวนมาก ขนาดงานจัดเลี้ยงส่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ยังมีการรีดไถผู้ใต้บังคับบัญชาให้เอาเงินมาเป็นกองกลาง พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่าการจัดเลี้ยงพวกนี้นะครับผมเล่าให้ฟังเลยก็ได้ว่า ไม่มีต้องจ่ายแล้วครับระดับผู้บัญชาการนะครับเจ้าของบ่อนเจ้าของธุรกิจมืดนะครับ ท่าทรงท่าทรายอะไรต่างๆเหล่านี้ พวกเหล่านี้เขามาจ่ายเงินให้หมดแหละนะเขาเอาซุ้มอาหารมาเขาเอาดนตรีมาให้ นะครับระดับผู้บัญชาการไม่ต้องฟักกระเป๋าแล้วครับ การเก็บเงินลูกน้องเนี่ยก็เท่ากับเป็นกำไรนะครับแล้วก็เอามาเข้ากระเป๋าตัวเอง สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้วในยุคนี้นะครับผมกราบเรียนท่านผบ.แป๊ะนะครับว่า มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเขาจัดงานแล้วไปเบียดบังนะครับไปเก็บตังค์ลูกน้องลูกน้อง ท่านอย่าให้เขาจัดเลยครับ มันเป็นบาปแล้วก็มันเป็นเรื่องที่ ที่ผมรับไม่ค่อยได้พูดตรงๆนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมต้องพูดให้ฟัง นะ วันนี้ เรื่องแรก ผมรู้ว่าวันนี้ผมเปิด พรุ่งนี้ผมอาจจะถูกยิงตายก็ได้ นะหรืออาจจะถูกอุ้มก็ได้ แต่ต้องเปิดนะเพราะว่าเราได้รับการร้องเรียน จากตำรวจทั้งหมด ยี่สิบหก โรงพักนะครับมีตัวแทนของตำรวจ ยี่สิบหก โรงพัก ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในพื้นที่ของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับ พี่น้องประชาชนครับ เราจะมาดูหนังสือร้องเรียนกันก่อนนะครับ ซึ่ง ผมให้พี่น้องประชาชนดูหนังสือร้องเรียนโดยไม่มีการปกปิดรายชื่อนะครับเราเปิดกันแบบตรงๆจะๆฟ้องเป็นฟ้องนะครับ นะ มาฟ้องผมก็มาฟ้องได้เลยนะครับเราเปิดให้เห็นรายชื่อจากหนังสือร้องเรียนใครเกี่ยวข้องใครมีภาพนะครับใครบอกไม่จริงมาฟ้องผมได้เลยนะครับวันนี้เราเปิดของจริงเราเปิดของแบบให้เห็นพี่น้องประชาชนให้สื่อมวลชนไปทำข่าวได้เลยแล้วพวกนี้ไปถามเจ้าตัวได้ว่าท่านทำแบบนี้จริงหรือไม่นะครับผมยินดีให้ฟ้องนะครับเพราะว่ารายชื่อ บัญชี ใบโอนเงิน นะครับใครเป็นคนสั่งการยังไงพี่น้องประชาชนผมไม่ดูหลักฐานคือ ภาพแรกคือหนังสือร้องเรียนก่อนครับ อันนี้เป็นหนังสือร้องเรียนนะครับ นะเป็นหนังสือร้องเรียนนะครับ หนังสือร้องเรียน นะครับว่า ข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับ ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นะ ตำรวจด้วยกันเอง มารีดไถตำรวจด้วยกันเองนะครับ หนังสือร้องเรียนนะครับว่า ได้ถูกพลตำรวจตรีโชคชัยงามวงศ์ ผู้บังคับการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ นับตั้งแต่มาอยู่เป็นผู้บังคับการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาว่ากลุ่มบริหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับ นะ ปรากฏว่า ได้มีการตั้งกติกานะ เขาเรียกว่าดอกไม้พิษนะครับ ดอกไม้พิษนะครับเมื่อทำผิดกฎ จะต้องจ่ายดอกละละห้าร้อยบาท โดยให้โอนเงินเข้าบัญชีนะครับ ของพันตำรวจเอกอเนกพงษ์สวัสดิ์ผู้กำกับสภ.บางปะหัน นะครับที่เป็นคนเก็บเงินเข้าบัญชี นะ อ่ะผมให้ดูหน้าที่สองต่อไป นะครับ ซึ่ง มีการส่งเงิน จำนวนดังกล่าว ให้กับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งด้วย จริงไม่จริงท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ต้องไปตั้งกรรมการสอบดูผมเอาหนังสือที่ตำรวจชั้นผู้น้อยร้องเรียนมานะครับเอามาเปิดให้พี่น้องประชาชนดูว่า เมื่อผู้ว่าการจังหวัดนะครับ รีดไถเงินผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือผู้กำกับ ยี่สิบหก โรงพัก โดยการกลั่นแกล้งโดยการตรวจสอบต่างๆนานาแล้วก็เก็บดอกละห้าร้อยบาทนะครับเป็นเงินจำนวนมากนะครับแล้วอ้างว่ามีการเอาเงินส่งต่อให้ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับจำนวน หนึ่งแสน บาทนะครับ ดังนั้นผมให้ดูภาพต่อไปนะครับ นะครับภาพนี้นะครับ นะครับมีการเรียกมาคุยเจ้ากี่ดอก นะครับ พี่น้องประชาชนที่ นะครับ เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับต้องให้ถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับแล้วก็พลตำรวจโทสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับว่าตำรวจ ระดับผู้กำกับ ยี่สิบหก โรงพัก ถูกรีดไถเงินจากผู้บังคับการจังหวัดนำไปส่งต่อให้ผู้บัญชาการนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับ เราให้พี่น้องประชาชนดูนะครับว่า เรามีหลักฐานนะครับทุกประเด็นดังนั้นวันนี้ใครเข้ามาดูสื่อมวลชนเข้ามาดูช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับช่วยกันแชร์ช่วยกันกดไลค์นะครับวันนี้เราเปิดกันแบบจะจะภาพที่ต่อไปนะครับจะให้ดูเลยนะครับว่า อันนี้เป็นบัญชีนะครับบัญชีของผู้กำกับสภ.บางปะหันอันนี้เราเปิดแบบให้เห็นแบบ จะจะเลยให้เห็นแบบตรงไปตรงมานะครับโดยใช้ชื่อว่ากองทุนบันเทิงนะครับเป็นบัญชีที่มีการรีดไถเงินผู้กำกับ ยี่สิบหก โรงพักเป็นรายวันนะครับพี่น้องประชาชนครับ นะครับอันนี้คือ เราให้เห็นแบบ ตรงไปตรงมามีบัญชีพร้อมมีเลขบัญชีนะครับมีชื่อเจ้าของบัญชีเป็นผู้กำกับสภ.บางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับโดยใช้ชื่อว่ากองทุนบันเทิงนะครับ ช่วยกันแชร์นะครับวันนี้ช่วยกันแชร์นะวันนี้เราต้องช่วยกันแชร์ทุกๆเรื่องวันนี้มีประโยชน์ต่อสังคมนะครับเราให้เห็นเลยว่าข้าราชการตำรวจระดับผู้ใหญ่นะครับรีดไถเงินผู้บังคับบัญชา นะครับผู้ใต้บังคับบัญชาก็คือผู้กำกับ ยี่สิบหก โรงพักนะครับเราดูต่อไปครับ ผมไม่ดูต่อไปอันนี้นะครับ แม้กระทั่งเทศกาลปีใหม่นะครับ มีการรีดไถเงินผู้กำกับ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โรงพักทั้ง ทั้งตัวที่จังหวัด จังหวัดด้วยนะครับนะมีการเรียกเงินเรียกทองเห็นไหมครับ นะอันนี้คือให้เห็นอีกว่า มีหลักฐานอีกนะครับ รีดเงินนะครับเป็นทองคำ นะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนี่ต่างๆเหล่านี้นะครับ บางคนไม่มีเงินจ่ายนะครับต้องบอกเลยว่าบางคนไม่มีเงินจ่ายนะบางคนไม่มีเงินจ่าย นะครับอันนี้เห็นนะครับว่าเป็นหลักฐานนะครับให้ดูว่ามีการรีดเงินนะครับรีดเงินเป็นทองคำก็มีนะครับเอามาจัดงานเลี้ยงนะครับแจกสื่อมวลชนนะครับแจกมือแจกสื่อมวลชนนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูต่อครับดูต่อไปนะครับ อันนี้นะครับเป็นการเก็บเงินนะครับเป็นหลักฐานเห็นไหมครับว่า อ่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับสภ.อุทัยนะครับทำผิดกฎสามดอกนะครับ กลายเป็นต้องจ่ายเงินทั้งหมด สองพันห้าร้อย เห็นไหมครับ เนี่ยครับผมให้ดูนะครับ อันนี้คืออันนี้เป็นรายวันนะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้รายเดือนต่างหากนะครับพี่น้องประชาชน นะครับอันนี้คือการลงโทษนะครับว่าผู้กำกับทุกโรงพักนะครับ นะครับถูกหาเรื่องต้องจ่ายเงินรายวันนะครับอันนี้คือการจ่ายเงินรายวันนะครับไม่ใช่รายเดือนนะครับรายเดือนต่างหากนะครับอันนี้ต้องบอกว่ารายเดือนต่างหากนะครับเอาผมให้ดูอีกนะครับดูภาพต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มีบัญชีนะครับ บัญชีของผู้กำกับต้องโอนเงินให้ นะครับผู้กำกับบางปะหันที่เป็น มือขวาของผู้การจังหวัดนะครับในการเก็บเงินนะครับเข้าบัญชีกองทุนบันเทิง นะครับอ่านี่เห็นไหมครับนี่โอนเงินนะครับโดนปรับ หนึ่งพัน นะครับต้องโอนเงินครับเข้าบัญชีนะครับกองทุนบันเทิงนะครับ นี่ขนาดต้องบอกว่าระดับผู้กำกับนะครับยังโดนรีดไถ อ่าผมให้ดูภาพต่อไปครับดูภาพต่อไปนี่พันตำรวจเอกนะครับเอกราชอุ่นเจริญนะครับอันนี้อยู่วังน้อยนะครับต้องบอกเลยอยู่วังน้อยนะครับโดนไป เจ็ดพัน ครับพี่น้องประชาชนครับโดนไป เจ็ดพัน นะครับ โดนนี้โดนไป เจ็ดพัน นะครับโดน เจ็ดพัน ตำรวจถูกรีดไถนะครับยี่สิบหกโรงพักพี่น้องประชาชนครับ อันนี้คือใบโอนเงินนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับอันนี้ เจ็ดพัน โดนโดนนะครับโดนโดนหนักมากโดน เจ็ดพัน นะครับอันนี้ นะครับเอาเดี๋ยวดูภาพต่อไปครับดูภาพต่อไปอันนี้ก็ห้าร้อยนะครับสองคนสองสองโรงพักนะครับโรงพักละห้าร้อยนะครับอันนี้ให้ดูนะครับว่า อันนี้เรื่องให้ดูของจริงนะครับ นะให้ดูของจริงนะครับผบ.แป๊ะ พี่ปัดนะครับนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดูนะครับนี่คือการเปิดโปง ผู้การจังหวัดรีดไถเงินผู้กำกับ ทุกยี่สิบหกโรงพักนะครับในการเข้า มาจัดเข้ากองทุนบันเทิงเพื่อมาหา หาเงินนะครับ เข้ากระเป๋าแล้วก็นะครับเอาไปส่งนายนะครับให้ดูต่อครับเปิดดูต่อนะครับ นะอันนี้เห็นไหมครับ มีชื่อนามสกุลพร้อมในไลน์นะครับอันนี้เป็นไลน์กลุ่มของ นะครับผู้การจังหวัดนะครับโชคชัยนะครับ มาเยี่ยมภาชีวังน้อยสภละสองดอกครับบางมหันหนึ่งบางมหันหนึ่งก็คือพันตำรวจเอกอเนกนะครับก็คือเจ้าของบัญชีก็เป็นมือขวาที่เก็บเงินนะครับเห็นไหมครับพันตำรวจเอกอเนกบอกว่ารับทราบครับสภละสองดอกครับอ่าเห็นไหมครับเอกราชสี่เจ็ดนะครับรับทราบนะครับขวามือเห็นไหมครับ อ่า หนึ่งเก้าหนึ่งอยุธยามีคนแจ้ง พระนครหนึ่งดอกนะครับบางมหันหนึ่งบันทึกด้วยนะครับเห็นไหมครับนี่เราให้ดูนะครับว่า นะครับอันนี้เราให้ดูนะ นี่เราผมไม่ดูเลยนะครับว่า นะอันนี้คือให้ดูก่อนเอาเดี๋ยวเรามาดูต่อครับดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆนะครับ เอานะครับ บางมหันหนึ่งบางปะอินโดนอีกสองดอกครับเห็นไหมครับโอนสี่พันนะครับผมให้ดูแบบจะๆนะครับเราดูกันแบบจะๆนะวันนี้เราดูของจริงคือการเปิดโปง นะครับผู้บังคับการจังหวัดรีดไถเงินผู้กำกับที่สิบหกโรงพักเห็นไหมครับ ซ้ายมือสองดอกขวามือโอนสี่พันครับโอนสี่พันนะครับโอนเข้าบัญชีใครครับเห็นไหมครับอ่านะครับนะอ่าเปิดดูต่อครับเปิดดูต่อนะครับ อ่าอันนี้นะครับ บางปะอินหนึ่งดอกนะครับอ่าเห็นไหมครับ โอนมาหนึ่งพันครับเข้าบัญชีบันเทิงนะครับ นะ อันนี้คือต้องบอกว่า ผบแปะครับอ่านะครับผบแปะผบผบปัดนะครับว่าที่ผบปัดนะครับ นะครับแล้วก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดูไว้นะครับตำรวจพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับตำรวจทุกโรงพักนะครับแล้วก็ตำรวจทั้งประเทศนะครับสองแสนกว่านายดูการเปิดโปงกระบวนการของผู้ใหญ่ที่รีดเงินผู้ใต้บังคับบัญชานะครับนะครับเข้ามาเสวยสุขนะครับให้ดูต่อครับไปดูต่อนะครับผมไม่ดูแบบจะๆนะครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างคือเป็นเงินหมดครับหนึ่งดอกหนึ่งดอกครับหนึ่งดอกคือห้าร้อยนะครับ ส่งลายผิดช่องก็หนึ่งดอกนะครับก็ห้าร้อยเหมือนกันครับนะทุกอย่างคือเสียเงินอย่างเดียวครับ ตำรวจโดนรีดไถยี่สิบหกโรงพักเห็นไหมครับ อันนี้คือ เราให้ดูกันแบบของจริงครับลายมีชื่อนามสกุลพร้อม มีหลักฐานประกอบครบถ้วนจำนวนเป็นร้อยแผ่นนะครับแต่ว่าเราลงให้มาดูบางส่วน นะครับ ผมต้องบอกว่า นี่คือ วงการตำรวจครับผู้การจังหวัดรีดเงินผู้ใต้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับยี่สิบหกโรงพักนะครับเราเปิดต่อครับเปิดต่อให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เอกราชสี่เจ็ดสำนักงานพิทักษ์หนึ่งสิบสามหนึ่งดอนนะครับ อ่าเห็นไหมครับรับทราบครับเห็นไหมครับ ปากน้ำปากท่า นครหลวงหนึ่งดอกเห็นไหมครับบางมหันหนึ่งรับทราบเห็นไหมครับจะมีพันตำรวจเอกอเนกเนี่ยเป็นคนเก็บเงินทุกทุกโรงพักนะครับ ต้องโอนเงินนะครับผมให้ดูนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับดูครับดูเป็นหลักฐานนะครับอันนี้คือผู้การจังหวัดรีดไถเงินผู้ใต้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับยี่สิบหกโรงพักต้องส่งเงินรายวันนะครับไม่ใช่รายเดือนรายเดือนต่างหากครับพี่น้องประชาชนครับ นะครับเอาครับดูไปเรื่อยๆนะครับมาตรวจตู้นะครับพญาบรรลือสภ.ลาดบัวหลวงสภาพไม่เรียบร้อยนะครับไม่ผ่านการทำความสะอาดภายในภายนอกนะครับหนึ่งดอกครับห้าร้อยนะครับ โดนอีกห้าร้อยนะครับมาตรวจมาตรวจโรงพักนี่คือมาไถเงินนะครับไม่ใช่มาไม่ใช่มาตรวจเฉยๆนะครับมาไถเงินครับนี่ขนาดตำรวจนะครับยี่สิบหกโรงพักถูกผู้การจังหวัดมานะครับมารีดไถเงินนะครับเอาดูต่อครับพี่น้องประชาชนครับ มาดูต่อครับเอาดูต่อนะครับเอาวังน้อยนะครับบอกพ่อบอกพ่องนะครับอ้าวอีกห้าร้อยครับ นะครับเห็นไหมครับหนึ่งดอกนะครับหนึ่งดอกคือห้าร้อยนะครับ นะครับอ่าผมให้ดูแบบจะๆกันเลยดูแบบของจริง นะครับ นะครับผมให้ดูแบบของจริงนะ ผมบอกได้เลยว่า วันนี้ นะครับ ผมให้เห็นของจริง นะมีเลขบัญชีพร้อม มีลายพร้อมเป็นลายกลุ่มนะครับเราได้รับการร้องเรียนจากตำรวจพี่น้องประชาชนครับ ภาพสุดท้ายที่เราจะให้ดูนะครับ ผมบอกได้เลยว่า น่าสงสารตำรวจระดับผู้กำกับนะครับ เห็นไหมครับขวามือบอกว่าไงครับ พี่ครับ บอกตรงๆไม่มีแล้วครับ คัดค้านกันบ้างเถอะครับผมว่า นะครับ มันยังมีการบังคับนะครับว่า ไฟซีจ่ายเยอะกว่าบีหรือครับเห็นไหมครับ นะผู้กำกับอเนกบอกว่าไปคุยกับสายตรงเลยน้อง นะนายสั่งมาพี่ต้องเก็บเห็นไหมครับระดับผู้กำกับนะครับ นะผู้กำกับบอกว่าพี่ครับบอกตรงๆไม่มีแล้วครับเห็นไหมครับเขาเขาไม่มีเงินให้ครับถูกไถทุกวัน นะครับ เขาไม่มีเงินจะให้ นะพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าระดับผู้กำกับถูกผู้การจังหวัด ไถเงินทุกวัน จนไม่มีเงินจะให้ ผู้การจังหวัดพี่น้องประชาชนสิครับว่าจนกระทั่งต้องทำหนังสือร้องเรียนมาที่ผม นะครับว่า ถูกผู้การจังหวัด นะครับรีดไถเงิน นะครับจนเขาเนี่ย ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาให้เพราะว่าเงินเดือนของเขา นะครับ ก็ถูกเมียยึดไปหมดแล้วนะครับโรงพักก็ไม่มีรายได้นะครับต้องบอกเลยว่า ผมฝากผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจจักรทิพย์ชัยจินดา นะครับ ว่าที่ผบตรนะครับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขแล้วก็พลตำรวจอ่าพล พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะพูดเร็วไปหน่อยนะ จะไปลดขั้นท่านละนะ บอกเลยว่า อันนี้คือของจริง นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ ผมบอกได้เลยว่าวงการตำรวจนะครับ ขนาดระดับผู้กำกับยี่สิบหกโรงพักถูกรีดไถพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า เวรกรรมก็มาตกกับประชาชนไงครับ เขาก็ต้องไปทำการสั่งลูกน้องให้ไปหาเงินมาเพื่อเอามาให้นายนายก็ส่งต่อไปยังหัวหัวก็ไม่รู้รู้หรือไม่รู้แต่ว่าที่สำคัญพี่น้องประชาชนครับ นะ เรื่องแบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทยแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับยี่สิบหกโรงพักในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถูกผู้การจังหวัดรีดไถเงินนะครับถึงบอกว่า นะครับ เรื่องพวกนี้ พี่น้องประชาชน ถ้าเราไม่มีหลักฐานเราไม่กล้าเปิดนะครับ ผมก็อยากจะดูว่า พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา เห็นหลักฐานผมแล้วนะครับหรือพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขแล้วก็ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เห็นหลักฐานแล้ว ท่านยังจะไม่ปฏิรูปตำรวจเลยครับ ท่านยัง จะปล่อยให้ตำรวจเป็นแบบนี้เหรอครับ ผมถามเลยนะครับ นี่คือของจริง นะ เราบอกได้เลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย เราเห็นใจผู้ใต้บังคับบัญชาระดับผู้กำกับ นะ ถูกรีดไถ จะจัดงานเลี้ยงส่งท่าน นะก็ ถูก นะครับผู้ ระดับผู้บัญชาการมาเก็บตังค์ เพื่อจะไปเลี้ยงส่งผบตร ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ ต้องเห็นใจตำรวจระดับล่าง นะครับ ผมเองผมบอกได้เลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ นะครับ ผู้การคนนี้ ได้รับการแต่งตั้งในรอบนี้เป็นผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดนะครับพี่น้องประชาชนครับ ความซวยจะมาเยือนผู้บังคับการ นครบาลแปดจะมาอยู่ที่นะครับอยู่ในนครบาล นะครับดอกไม้พิษนะครับ ผมบอกแล้วว่า เรื่องพวกนี้นะครับ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศไทย แต่ในวงการตำรวจ นะมันเกิดขึ้นแล้ว หลักฐานมีทุกอย่าง มีทั้งไลน์กลุ่มมีทั้งเลขบัญชีมีทั้งการโอนเงิน